หลวงพ่อเนี่ยท่านได้สละ ได้ได้ทำคุณงามความดีไว้กับ อำเภอคีรีมาศและที่อื่นๆอีกมากมาย นะคะหลวงพ่อท่านคือ สร้างวัดแล้วก็สร้างโรงพยาบาลแล้วก็ได้ช่วยทางสถาน ในคุกอะค่ะก็คือเป็น ราชทัณฑ์นะคะแล้วหลวงพ่อท่านทำมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วนะคะหลวงพ่อสิ่งที่ประทับใจคือหลวงพ่อท่านเป็นพระปฏิบัติ เป็นพระปฏิบัติจริงๆนะคะท่านช่วยเหลือ สังคมช่วยเหลือ ทุกอย่างช่วยเหลือชาวบ้านจนทำให้วัดใหม่เจริญผลเป็นที่ เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นที่นับถือของเอ่อประชาชนทั่วๆไปท่านมีศูนย์ฝึกอาชีพให้กับชุมชนด้วยแล้วก็ท่านเองโรงพยาบาล